ถามเรื่องเพลงกันก่อน
จังไหน
เพชรชาวดินติดชาร์ตของเราอันดับที่หนึ่ง
อืม ครับผม
นี่กับน้องน้องอุ๋มอิ๋ม
อืม
บ่เป็นอุ๋มบ่
อุ๋มอิ๋ม
อิ๋ม
เป็นอุ๋มบ่เป็นอุ๋งอิงนะอุ๋ม
ค่ะ
อมอิม
อิ๋มเพราะว่ามันกำลังแบบน่ารักไงจุ๋มจิ๋มเปลี่ยนเสื้อให้เลยอุ๋มอิ๋ม
เออ
<laughs> น้องอุ๋งอิงเป็นจังไหนเพลงนี้ยากง่ายสำไหนเอาบอกสู่ฟังแนว
ตอนเขาที่แรกเขาห้องอัดที่แรกอ่ะหนูก็คิดว่าหนูร้องออกมาดีแล้วค่ะ
อืม
แต่หนูเพิ่นเขาห้องอัดเพิ่นให้หนูไปเข้าห้องอัดอยู่ขอนแก่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูอัดเพลงแล้ว พอดีหนูก็เลยตีรถกลับไปงานต่ออยู่เอิ่นอยู่โคราช
ครับ
พอไปฮอดโคราชพ่อโจโทรนำต่อค่ะว่าอย่ามันบ่ได้เด้อคำสุดท้ายเพิ่นว่า
คำเดียวเดียว
ครับเดียวเดียว
แม่นคำเดียวค่ะหนูตีรถจากอันโคราชมาขอนแก่นอีกเพื่อคำเดียวค่ะเพลงนี้
โคราช
คำไหนนะคำ
ตาย
บอก
ไหน
ลากหญ้า
ลากงา
เข้ามาละอย่างคำเดียว
แม่นค่ะ
โอ้ยพอเจ้าก็ได้เนาะแล้วนี่ครับนี่บทบาทการแสดงของพี่อ๋อมแอมนะฮะกับสาวแหววผลตอบรับกระแสเป็นยังไงนะฮะ
แมน
อีแหววแสบป่ะจ้า นี
ผู้ใดไป่เบิ้งอีแหววแล้วยกมือเบิ่งดู
ตัว
โอ้
ตัวข่อยเบิ่งอยู่สิบรอบอีแหววดี
เบิ่งฉากไหนจ้า
จากเออมันเจ็บนะมันเจ็บ
พอแล้วเดียวกูเจ็บ
มันเจ็บ
พูดซะเขินเลย
อ๋อนะเดี๋ยว
ผู้ใดพลาดใดไปเบิ่งต้องฝ่าไปเบิ่งจ้า
ครับเดี๋ยวให้ฝากได้ฝาก
ฉากฉากรถบัสนะคะ
ฝากผลงานครับผม
กับฝากผลงานเพลงเพชรชาวดินในเด้อค่ะแล้วก็ภาพยนตร์คายอ้อเด้อค่ะผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อก็ฝากเขาไปเบิ่งในเด้อค่ะเด้ออยากรู้คำว่าคายอ้อนี่คืออิหยังก็เข้าไปเบิ่งค่ะสิได้รู้ว่าความหมายของคายอ้อมันคือหยังเนาะค่ะเนาะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
พี่อ๋อมแอมหน้าโม
ค่ะออมแอมกาถือว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงไคอ้ออีกหนึ่งคนนะคะ ขอส่งกำลังแห่งใจให้กับแนวหนาทุกๆท่านนะคะ และกับพี่น้องผู้ที่ประสบอ่าก็คือแบบมาศูนย์อพยพนะคะ
ครับ
ครับ
ทุกๆ ครอบครัวนะคะให้มีกำลังใจสู่ต่อไป และก็ฝากพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่มีเวลาค่ะ ไปเบิงค่ายอ่อในเด้อตอนนี้กำลังสายอยู่ก่อนที่หนังจะออกจากโรงนะคะ
ครับผม
ฝาก support สนับสนุนค่ายอ่อและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อจ้า
ครับ คร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับนี่ บ่ได้มากันแค่สองคนในบอลใหญ่ใจสปอร์ตมาน้ำบอทีมลูกทีมเต่าเรียนเชิญพี่โจยมนินทร์นะฮะเรียันเชิญครับผมบอร์ดใหญ่ว่าเสียงดังๆให้ไอโจได้แล้วป
พ่อโจคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
าด
ไปเมืองไทยออกกันยังครับเนี่ยโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ดีใจมาก
ครับผม
ครับ
นะครับถือว่านำศิลปินมาร่วมนะครับมาร่วมนะครับทำบุญกับเก้าสิบเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็บ่ได้มาซื้อครับมาเอาบุญมานำ
อื
โอ
เอาบุญมา
ม
้
ฝากนะครับนี่มาร่วมทำบุญด้วยนะครับมาร่วม
ครับ โอ้
โอ
ทำบุญด้วย
โอ้พี่โจเสียงปรบมือดังๆให้พี่โจได้แล้วร่วมส่งกำลังใจสู่แนวหน้ากับเราเก้าสิบตู้รักไทย
้ ครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ช้างด้วยนะครับผมนะครับ
ครับ อ่าเรียนเชิญพี่ช้างรับมอบจากพี่โจด้วยเรียนเชิญครับผมทั้งรอทั้งใจดีนี
ครับ วันนี้ร่วมบุญ่กับพี่ช้างนะครับจากภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็สาวน้อยแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะ
ปรบมือด้วยครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ นะฮะอนุโมทนาสาธุเอาถ่ายรูปน้ำกันครับ
ส่งกำลังใจสู้แนวหนาครับพี่น้องครับ อืม
อ่าอ่ายิ้มหวานหวานๆคอยมาสันแถคอยอยู่ไกลอันสาวอันสาวแหวว
แอบแวว แววตี
คอยสัน
ก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจนะครับ แล้วก็จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และวันนี้ทำหนังภาพยนตร์คายอ้อ
ครับ
นะครับจนโด่งดัง ก็ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมสนับสนุนนะครับสมทบทุนกับพี่ช้างที่จะร่วมกันส่งกำลังใจไปสู่แนวหน้าด้วย และที่บอสโจเองก็เป็นหน่วยแรกที่ไปตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ แต่วันนี้มาก็ยังมาสมทบทุนกับพี่ช้างด้วยต้องขอบคุณมากครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ผมมือดังๆเลยครับพี่น้องเนาะ
อ่า ให้ไอโจฝากแฟนๆอีกจักหน่อยไปเบิ่งหนังเฮ้าค่ายอ้อครับผม
ตอนนี้เขาสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับตอนนี้หนังคายอ้อยังฉายทั่วประเทศ
ครับ
ครับผมครับ
นะครับพี่น้อง
อ้อ ไอไอเงาโอ้ตกใจเบิดเลยครับ
น้ำหาอยู่มาหันอยู่
น้ำหาอยู่
ตอนนี้ที่บ่อวินเต็มแล้วนะครับบ่อวินเป็นที่น่ายินดีมากครับผม
ครับ
พี่น้องอยู่กรุงเทพกับเบื้องหลาย ยังมีเวลาอยู่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออยากเบื้องภาคสองต่ออีกวะครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังเอาภาคหนึ่งให้รอดก่อนล่ะ
นะครับ เดี๋ยวทะลุแปดสิบล้านกะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับขอสนับสนุนว่าจะเป็นหมอลำสาวน้อยเพลินแพงนะครับกำลังซ้อมกันอยู่เลยนะครับ เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนพอกันพี่น้องครับกับสาวน้อยเพลินแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับเสียงดังๆให้กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่โจยมนินทร์พี่ออมแอมน้องวิงและพี่ยาวลูกหยียาวอีหลียาวอีหลีเนาะเจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ขอบคุณนะครับเสียงดังๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมา
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ